สิค่ะตอนนี้เพิ่นพามาเลาะ เยาวราชค่ะ อืม หัวหน้าย่างนำก้นค่ะ หัวหน้าอยู่ข้างหน้า บอส นี่ หัวหน้าบูธค่ะ จักเพิ่นสิพาไปไสค่ะ อื้อย่างนำหน้าออกก่อนหมู่ หมู่นี่ อันนี้ย่างก็บ่ทันหนูย่างก็บ่ทันบัดนี้ พู้น อันละย่างไปแล้วเพิ่นย้านเพิ่นบ่ได้กินกระเพาะปลาว่าซั้น